สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองห้าหกหก งบประมาณ หนึ่งล้านบาทนะครับ ต้องการจะซื้อรถดีๆ ใช้สักคัน หนึ่งล้านบาท บวกลบบวกลบ หนึ่งล้านบาท ต้องการจะซื้อรถดีๆ ใช้ใช้ใช้สักคันนะครับ รถน้ำมัน รถไฮบริด รถไฟฟ้า อี วี สาม รูปแบบเลือกคันไหนดี เลือกแบบไหนดีนะครับ วันนี้ผมมีข้อคิดเห็นนะครับ มีคำมีมีคำเสนอแนะนะครับ ข้างหลังผมเนี่ย ผมเขียนรายละเอียดของรถอ่าเป็น crossover นะครับ เป็น mini crossover ห้า รุ่น สี่ ยี่ห้อนะครับ มีทั้งน้ำมันเพียวๆ น้ำมันผสมไฮบริด แล้วก็ไฟฟ้าเสียบปลั๊กเพียวๆนะครับ มาให้พิจารณานะครับใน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 วงเงิน หนึ่งล้านบวกลบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันทีละรุ่นทีละ ยี่ห้อนะครับ ก็ Toyota เอ็ม จี Atto แล้วก็ Honda HRV Hybrid นะครับ สาม ยี่ห้อ เอ้ย สี่ ยี่ห้อ ห้า รุ่นนะครับ ราคาป้ายแดงก็ตามนี้นะ เชื้อเพลิงเนี่ย ผมคิดที่ สิบ ปีตามมาตรฐานการใช้รถที่ทั่วโลกเขาคิดกันนะครับ ผมไม่ได้โมเมไม่ได้มั่วนะครับ สิบ ปีบางคนคอมเมนต์ทำไมคิดเท่านี้เท่านี้อะไรต่างๆ มาตรฐานการใช้รถยนต์เนี่ยปีละ สองหมื่น กิโลนะครับ ปีละ สองหมื่น กิโล สิบ ปีก็ สองแสน กิโลนะครับ Toyota Cross ตัวนี้เป็นเบนซินก็ผมให้ สิบสี่ กิโลลิตรนะครับ Cross ตัวนี้เป็นไฮบริดตัวกลางนะครับ ผมให้ สิบแปด กิโลลิตร เอ็ม จี ไฟฟ้าเสียบปลั๊ก เพียวๆ ผมให้กิโลละ แปดสิบ สตางค์ ห้าสิบ กิโลวัตต์ฮาวนะครับ Atto สาม ผมให้กิโลละ หนึ่ง บาท หกสิบ กิโลวัตต์ฮาว HRV ผมให้ ยี่สิบ กิโลลิตร เนื่องจากมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ไอ้ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ก็กินน้ำมันหน่อยหนึ่ง ไอ้นี้ก็ประหยัดหน่อยหนึ่งนะครับประมาณนี้นะ ค่าประกันก็รถน้ำมันก็จะถูกหน่อยหนึ่ง ปีละหมื่นนิดๆ ไอ้นี่ก็หมื่นห้า ไอ้นี่ปีละสองหมื่น ไอ้นี่สองหมื่นกว่าๆ ไอ้นี่ปีละหมื่นห้า เท่าๆ สูสีดูดีกัน สิบ ปีก็คูณเข้าไปนะครับ อะไหล่พวกนี้นะครับ อะไหล่พวกนี้เนี่ยผมเอามาจากเว็บไซต์ของ Toyota นะ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไง ไอ้ตัวนี้ก็ผมเอามาจาก เอ็ม จี เหมือนกันนะครับ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ไอ้นี่ผม มโนเอานะครับ ไม่มีรายละเอียดไม่มี detail ในส่วนของ บี วาย ดี นะครับ ไอ้นี่ก็มาจาก เว็บไซต์ Toyota i Honda นะครับ ตามนี้นะ บวกลบคูณหาร บทสรุปค่าใช้จ่าย เมื่อ เราใช้ไป สิบ ปี ปีละ สองหมื่น กิโล สิบ ปี สองแสน กิโลนะครับ มีค่าประกันค่าเชื้อเพลิงค่าอะไหล่ต่างๆนะครับ รวมแล้วตามนี้นะครับ เอ็ม จี สี่ ถูกสุด เนื่องจากค่าตัวมันถูก แล้วก็ค่าไฟฟ้าก็ถูกหน่อยหนึ่ง เนื่องจาก มีค่าพลังงานก็ ห้าสิบ กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ตามนี้นะ นอกนั้นก็สูสีดูดีกันนะครับ พอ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 จะนึกภาพออกไหมครับ งบประมาณ หนึ่งล้านบวกลบ มี ATTO สามนะครับล้านสองทอนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ Cross ไฮบริดผมก็เอาตัวกลาง ถ้าหากน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ จะซื้อตัวท็อปก็บวกเงินเพิ่มไปนะครับ HRV ผมก็เอาตัวกลางนะครับ ใครอยากซื้อตัวล่างก็ลบไป ใครซื้อตัวบนก็บวกเพิ่มไปนะครับ เป็นไอเดียนะครับ ทีนี้ผมจะอธิบายทีละตัว Cross เบนซินนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ยถือว่า น่าใช้ ที่สุดนะครับ เนื่องจากบั้นปลาย สิบ ปีข้างหน้าค่าใช้จ่ายก็ ก็ไม่ได้ มากกว่ารถไฮบริดสักเท่าไหร่ ไม่ได้มากกว่ารถ อี วี สักเท่าไหร่นะครับ Cross หนึ่งจุดแปด เบนซิน อนาคตเนี่ยไม่ต้องไปกังวลกับแบตเตอรี่ ถ้าเปรียบเทียบกับ Cross ไฮบริดเห็นไหมครับ เจอแน่ๆนะครับ แปด ปี เก้า ปี สิบ ปี สิบเอ็ด ปี สิบสอง ปี รถไฮบริดจะต้องเจอแน่ๆนะครับ หลายหลายคนคิดว่าไฮบริดเนี่ย แพงที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็เลยพูดถึงแต่แบตเตอรี่นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยรถไฮบริดมันมีอุปกรณ์ส่วนควบนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบใน ส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบไฮบริดเป็นต้นว่าอินเวอร์เตอร์ converter ชุดสายฟงสายไฟ เซ็นเซอร์ กล่องบริหารจัดการระบบไฮบริดต่างๆ ตรงนี้นะครับ คู่นี้เนี่ย Cross เบนซินกับ Cross ไฮบริด ผมแนะนำ Cross เบนซินนะครับ เพื่อตัดปัญหาในอนาคตนะครับ คุณไม่ต้องไปปวดหัว คุณไม่ต้องไปควักเงินก้อนเพื่อไป service ระบบ แบตเตอรี่ไฮบริดหรือระบบอุปกรณ์ส่วนควบนะครับ คู่นี้นะ ผมอธิบายตามนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถน้ำมันไม่จำเป็นจะต้องเข้าศูนย์ตลอดก็ได้ ส่วนรถไฮบริด Cross ไฮบริดนะครับจำเป็นจะต้องเข้าศูนย์ตลอด เพื่อรักษาสถานภาพการรับประกันแบตเตอรี่นะครับ คู่นี้จบนะ ผมแนะนำ Cross หนึ่งจุดแปด เบนซิน ระหว่างทางการใช้งานเนี่ย ค่าเชื้อเพลิงอาจจะแพงนิดหนึ่ง แต่บั้นปลายนะครับ บั้นปลายแล้วบวกลบคูณหารแล้ว มันมันมันจะ ดีกว่านะครับบั้นปลายของ Cross Hybrid เนี่ยมันจะเอาคืนด้วยเรื่องแบตเตอรี่และอุปกรณ์ส่วนควบนะครับเพราะฉะนั้น ไปเถอะครับรถน้ำมันดีกว่าคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับเนื่องจากเป็นรถไฟฟ้าเพียวๆ เอ็ม จี สี่ ค่าตัวเริ่มต้นที่ไม่ใช่เริ่มต้นหรอกตัวนี้ตัวท็อปก็ถูกหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ค่าเชื้อเพลิงค่าชาร์จฟงชาร์จไฟค่าประกันก็ถูกหน่อยเมื่อเปรียบเทียบกับ ATTO สามนะครับตัวนี้ห้าสิบกิโลวัตต์ฮาวตัวนี้หกสิบกิโลวัตต์ฮาวนะครับตัวนี้วิ่งได้สี่ร้อยกว่าโลตัวนี้สี่ร้อยกิโลนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อนาคตแบตเตอรี่ก็ผมเดาผมคิดไว้ว่าประมาณ ห้าแสน บวกลบไอ้ตัวนี้ก็ หกแสน บวกลบคู่นี้ถ้าหาก พี่ๆน้องๆรัก ชอบรถ อี วี ต้องการจำเป็นแล้วก็มองรถ อี วี ว่าจะซื้อแน่ๆเนี่ยคู่นี้นะครับระหว่าง เอ็ม จี สี่ กับ ATTO สาม เนี่ยผมแนะนำ เอ็ม จี สี่ นะครับเมื่อ คิดถึงเรื่องความคุ้มค่าเงินที่จ่ายไปนะครับเห็นไหม ประหยัดกว่า สามแสน บาท แบตเตอรี่ก็น่าจะถูกกว่าหน่อยนึงนะครับนะเห็นไหม เอ็ม จี สี่ ประหยัดกว่า ATTO สาม สามแสน บาทนะครับตัวถัง body ก็อาจจะเล็กกว่านิดหนึ่งนะครับออปชันที่ให้มาก็แล้วแต่ความพึงพอใจของท่านนะครับแต่ถ้ามาคำนวณบวกลบคูณหารแล้ว เอ็ม จี สี่ คุ้มค่าเงินที่จ่ายไปเมื่อเทียบกับ ATTO สาม นะครับตัวสุดท้าย Honda HRV นะครับเนื่องจากตัวนี้เนี่ยมันเป็นรถไฮบริด รถไฮบริด ถ้าคุณจะซื้อรถ ไฮบริดระหว่าง HRV กับ Cross เนี่ยนะครับมันมีข้อดีข้อด้อยต่างกัน HRV ประหยัดน้ำมันกว่า ด้วยเหตุผลในเรื่องว่าเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ไฮบริด ส่วน Cross ตัวนี้เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ไฮบริดนะครับ อนาคตเนี่ยในเรื่องของการ service ดูแลรักษาอันลงอะไหล่แบตเตอรี่อุปกรณ์ส่วนควบสูสีดูดีกันนะครับคู่นี้นะ HRV กับ Cross นะครับ แต่ว่า Cross จะได้เปรียบในเรื่องของพละกำลังแรงม้าแรงบิดนะครับเนื่องจากมันเป็นตัว หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ไฮบริดนะครับจริงๆแล้วรักใครชอบใครนะครับระหว่าง Cross Hybrid กับ HRV Hybrid จัดไปนะครับอนาคตคุณจะต้องเจอแน่ๆเหมือนเหมือนกันก็คือแบตเตอรี่ แปดปีเก้าปีสิบปีก็แล้วแต่นะต้องเจอแน่ๆแบตเตอรี่แล้วก็ต้องเจอแน่ๆคืออุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆที่ผมกล่าวถึงตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็ฟันธงได้ว่ารักใครชอบชอบใครมาสาย Honda ก็จัดไป HRV ถ้ามาสาย Toyota ก็จัดไป Hybrid Cross นะครับแต่ถ้าคุณคิดจะซื้อไฮ อ่า Cross Hybrid ผมแนะนำ ให้มาซื้อ Cross เบนซินจะดีกว่านะครับ โอเคนะครับ หากผมพูดผิดพลาดตรงไหนอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับ บทสรุปว่าระหว่างรถน้ำมัน เพียวๆกับรถไฮบริดผมแนะนำรถน้ำมัน แต่ถ้าระหว่างรถไฟฟ้า อี วี กับรถไฮบริดซ้ายขวาตรงนี้นะ ผมแนะนำไฮบริดเพราะอย่างน้อยอนาคตแบตเตอรี่มันถูกกว่าย่อมเยากว่านะครับนะ รถไฟฟ้า อี วี มันน่าใช้ น่าใช้ตอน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 ใช้งานมันน่าใช้มันประหยัด ตัวเลขตรงนี้ถ้ามองนี้มันประหยัดนะ แต่บทสรุปสุดท้ายรถ อี วี ค่าแบตเตอรี่มันเอาคืนหมด โอเคนะครับ ผม Sam สวัสดีครับ